สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมแม็กนะครับผู้พัฒนาระบบ onetomanyweb ครับวันนี้ผมดีใจมากนะครับที่จะมา อธิบายสั้นๆนะครับให้ทราบว่าระบบ onetomanyweb มีประโยชน์อย่างไรกับสินค้าของท่านนะครับ ความตั้งใจของผมนะครับผมออกแบบระบบนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้มัน work อยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือทำให้สินค้าหรือบริการของท่านนะครับขายดีขึ้นนะครับอย่างที่2ทำให้ท่าน มีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้นนะครับไม่เสียเวลามากกับการตั้งค่าและก็เซตค่าระบบนะครับพูดง่ายๆก็คือ concept แรกก็คือท่านนำสินค้าเข้ามานะครับนำข้อมูลเข้ามาตั้งราคาขายนะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับระบบทางด้านการตลาดครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านปล่อยได้เลยนะครับระบบก็จะ run นะครับหาทั้งลูกค้าแล้วก็ทำทั้งด้านการตลาดให้ท่านนะโดยอัตโนมัตินี่ก็คือความตั้งใจนะครับสิ่งที่มัน work นะครับเกิดจากผมใช้กลยุทธ์ทางด้านการตลาดนะครับเข้ามาประกอบทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือระบบ attraction marketing นะครับหรือเรียกว่าการตลาดแบบดึงดูดนะครับที่มีระบบอีเมลติดตามผลนะครับมีระบบดักจับข้อมูลเพื่อที่จะ เกี่ยวกับสายสัมพันธ์ให้กับลูกค้าหรือผู้ลงทะเบียนนะครับอย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของระบบนายหน้าที่นำมาช่วยประกอบเข้าก็คือ จะทำให้ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนคู่แข่งนะครับมาเป็นคู่ค้าหรือเปลี่ยนลูกค้านะครับให้มาเป็นผู้ขายได้นะโดยอัตโนมัติแล้วก็จะแตกตัวออกไปแบบนี้อัตโนมัติเหมือนกับต่างประเทศนะครับเว็บ superstore อย่าง Amazon CJ ClickBank ที่เขาใช้ระบบ Affiliate นะครับคู่นี้นะอย่างที่3นะครับก็ออกแบบมาให้ run บนแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว system เนี่ยสามารถที่จะ run ได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับทำงานอัตโนมัติให้ท่านนะครับ ทีนี้ท่านอาจสงสัยว่าท่านจำเป็นจะต้องมีเว็บไซต์มาก่อนไหมนะครับไม่ว่าท่านมีหรือไม่มีนะครับระบบนี้ตอบสนองได้ทั้ง2อย่างนะครับก็คือหากท่านมีเว็บไซต์อยู่แล้วระบบนี้พร้อมที่จะ run เป็นติ่งเล็กๆนะครับไปประกอบหรือไปเติมเสริมในสิ่งที่ระบบของท่านไม่มีนะฮะได้หรือถ้าท่านไม่มีเว็บไซต์ระบบตัวนี้สามารถที่จะเป็นเว็บไซต์พร้อมกันไปด้วยเลยนะครับเป็นในลักษณะของ microsite ระบบนี้นะออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นใช้งานแล้วก็ฝึกซ้อมใช้งานสามารถประยุกต์ใช้กับงานได้หลากหลายนะครับสุดท้ายนี้ผมขอฝากระบบ onetomanyweb ก็หวังว่าคงจะมีโอกาสได้พูดคุยตอบข้อซักถามท่านทางโทรศัพท์ทางไลน์หรือทาง Facebook นะครับในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอฝากครั้งหนึ่งสวัสดีครับ